มาจ้า มาจ้า everybody FC ทั้งหลาย หรือจะเป็นขาจรผ่านไปผ่านมาก็แล้วแต่นะคะ ใครที่จำได้ว่าคลิปที่ผ่านมา foraomor เปิดเกลือยับได้ตัว Future Rat Clockman มาจำนวนหนึ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ปล่อยขายก็ปล่อยขายไปในจำนวนหนึ่งแล้วแหละ แต่ปล่อยยากเหลือเกินเพราะราคาถูกถูกเพราะฉะนั้นจ้ะ คลิปนี้นะจ๊ะ มีกติกานะจ๊ะ จะมาแจก 3 รางวัลเท่านั้นจะบอกเลย 3 รางวัลเท่านั้นนะจ๊ะ ใครมาเจอคลิปนี้ก่อนได้ก่อนจ้ะเพราะแจกแค่ 3 รางวัลนะจ๊ะ อย่ามาโอดโอยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น FC หรือเป็นติ่งหรือเป็นผ่านไปผ่านมาก็แล้วแต่นะคะ ข้อแรกต้องกด subscribe ค่ะ กด Like กด Share แล้วก็พิมพ์ชื่อ ID ที่ใช้ใน Roblox ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ บอกเลยว่าแจกจบที่ศุกร์นี้นะคะ 21 มิถุนายน 3 รางวัลเท่านั้นนะคะ และห้ามมาโอดโอยนะคะ ใครเจอก่อนได้ก่อนค่ะ 3 รางวัล 3 คอมเมนต์แรกเท่านั้นนะคะ กด Like กด Share กด subscribe ทิ้งชื่อ ID ใน Roblox ไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชม กด Like Subscribe ช่องฟอโอมาโฟไว้นะคะ